สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 นิติสงคราม อาชญากรรมลึกลับ ภาวะเงินเฟ้อ การคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี 2567 โดยอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อ่านคำพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง จากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญ เริ่มจากดาวพฤหัสบดี ปี 2567 โคจร 2 ราศี ปัจจุบันโคจรตรงกับราศีเมษ และจะอยู่ไปถึง 30 เมษายน 2567 จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุน ตามตำรา ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษภพที่หนึ่งของดวงเมือง ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความผาสุก การค้าการขายดี สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดี มีสันติสุข ศาสนาแพร่หลาย กิจกรรมการกุศลก้าวหน้า ปีนี้อายุเมืองครบ 242 ปี ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร จะให้ความยุ่งยาก ให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านของกฎหมาย ศีลธรรม คือเกิดการใช้กฎหมายมาห้ามหันกัน หรือที่เรียกว่า นิติสงคราม ชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์ เดิมดาวพฤหัสบดีกุมกับราหู ตรงกับราศีเมษ แต่ภาพปรากฏตอนนี้ พระราหูย้ายเข้าราศีมีน ส่วนดาวเสาร์นั้นอยู่ตรงราศีกุม ช่วงปี 2566 ดาวตรีเทพส่งกระแสถึงกัน ดาวพฤหัสบดีถือเป็นจอมเทพ ส่วนราหูเป็นจอมมาร เทพกับมารผสมกลมกลืนกัน การตั้งรัฐบาลจึงออกมาตามดวงดาวที่ผสมกัน ก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภวันที่ 30 เมษายน 2567 อยู่ถึง 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนเศรษฐกิจ การเงินการคลัง จะอำนวยโชคดีให้การเงิน เศรษฐทรัพย์ทั้งหมดของประเทศ การค้าการขายรุ่งเรือง ภาษีอากรเพิ่มขึ้น แต่ประชาชนส่วนใหญ่จะเสียภาษีน้อยลง และได้รับอานิสงส์ ทว่าเกณฑ์ร้าย บาปพระเคราะห์ การบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงัก เพราะเกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมากกระทบพรบบางฉบับ เกิดความวุ่นวายในพรรคการเมือง เกิดปัญหายุ่งยากโดยเฉพาะกฎหมายการเงิน ถ้าดาวเคราะห์เบียนมาจากภพที่ 8 บุคคลสำคัญ รัฐบุรุษบางคนก็จะถึงแก่กรรม และ หากถ้าเกิดในภพ 11 หมายถึงรัฐสภาทำนายว่าสสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรมแล้วต้องมีการเลือกตั้งซ่อมความคืบหน้าคำทำนายปี 2567 มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายแรกกับสินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมืองส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการวงการสงฆ์ วงการบันเทิงการล่มสลายของเศรษฐกิจการเงินการธนาคารการประกันเกิดความแตกแยกในสังคมวงการการเมืองระส่ำเป็นปีแห่งการปะทะมีผลกระทบที่สร้างความรุนแรงสร้างความโกลาหลสร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปีดวงเมืองประเทศไทยตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกันทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านของการเมืองงานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกันบ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้นสาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมืองปี 2567 ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคันซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่ออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วทำนายตามเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมืองหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดี ย้อนคำทำนายจะมีนายกคนใหม่นอสตราดามุสเมืองไทยเตือนระวังเมษาสยอง ย้อนคำทำนายเตือนจากนอสตราดามุสเมืองไทยอาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ ผ่านรายการไทยรัฐทอล์กดูดวงการเมืองยกระดับเดือนเมษายน 2567 ระวังการเคลื่อนไหวทางการเมือง มีดวงนายกคนใหม่จับตานายกเศรษฐาทวีสินอยู่ไม่ครบวาระ ในปี 2566 มีดาวย้ายใหญ่มาก โดยเฉพาะ 17 ตุลาคมราหูย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีนตอนนั้นคือช่วงจะตั้งรัฐบาลและปี 2567 จะมีดาวที่คล้ายเป็นราหูคือดาวพฤหัสซึ่งจะย้ายประมาณ 30 เมษายน 2567 หลังจากนั้นจะมีเรื่องเข้ามามากมายและวกไปเรื่องของสงครามโลกด้วย ถามต่ออีกว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาจะอยู่ครบสมัยหรือไม่ ทำนายตามดวงดาวนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่าอันนี้ต้องดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านด้วยปี 2567 เป็นปีที่สำคัญกับประเทศเราอาจจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาและอีกหลายเรื่องแต่หากตามดวงดาวแล้วก็ไม่ครบวาระอันนี้พูดตามดวงดาวที่เห็นคือดาวพฤหัสเพราะดาวนี้คือดวงในประเทศจะเกิดการเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองอาจจะเป็นพรรคเดิมก็ได้แต่ว่าเป็นคนใหม่ขึ้นมาก็ได้ มีดวงเหมือนกันอาจจะเป็นเหตุการณ์ยุบสภาหรือไม่อย่างไรแต่ที่เห็นน่ะคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั่นเองคำทำนายปี 2567 ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจรัฐบาลยังเหนียวฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจมรจันทร์แม่หมอสมัครเล่นเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจเรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำโดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี 2567 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บ 8 เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ 21 เมษายน 2567 พระเสาร์จรวงเล็บ 7 เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปีมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บ 0 เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 เมษายน 2567 เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บ 8 พฤหัสวงเล็บ 5 เป็นกาลกินีจรถึงพระจันทร์วงเล็บ 2 เป็นสีจรระหว่างวันเกิดเมืองคือ 21 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปีเมืองอายุเต็ม 242 ปีย่าง 243 ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บ 6 พระอังคารวงเล็บ 3 เป็นสีจร พระราหูวงเล็บ 8 เป็นกาลกินีจรทำนายว่าตลอดปี 2567 ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์มีดังนี้ เรื่องร้ายที่น่าจับตามองตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่เสียหายวิบัติฉับพลันเศร้าเสียใจในวงกว้างจะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรงอาวุธปืนระเบิดเลือดไฟพิษควันพิษเกิดได้ทั้งบนดินในน้ำลมอากาศไฟตัวอย่างคือการสังหารหมู่38ศพที่อำเภอนากลางหนองบัวลำพูเมื่อ 6 ตุลาคม 2565 ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอกปลายปีเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่สยามพารากอนสถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ในปีต่อไปข้ามมาปี 2567